สวัสดีครับผมพอดีคลิปนี้เพิ่งตัดแต่งกิ่งไม้ชนิดหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่หลายคนกล้ากลัวๆอยู่ว่าจะปลูกดีไหมมันมีอายุการใช้งานเท่าไหร่ผมกล้าบอกในคลิปนี้เลยครับว่าไม้ชนิดนี้เนี่ยควรมีติดสวนไว้เพราะมีมูลค่าสูง ปลูกเพียงครั้งเดียวเนี่ยสามารถสร้างบ้านได้ชั่วลูกชั่วหลานไม่มีวันหมดสิ้นตายยากครับเฉลยเลยก็แล้วกันไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าไม้สักครับ ดูลวดลายก็รู้มีลวดลายที่สวยงามเป็นไม้เศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูงเอกลักษณ์ที่สำคัญก็คือมีลวดลายที่สวยงามออกสีทองทองนะครับและที่สำคัญเนี่ยชื่อของไม้ชนิดนี้คือไม้สักเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความสูงสักตามความเชื่อนะครับใช้เวลาปลูกไม่นานครับปลูกประมาณ5ปีก็เริ่มตัดมาทำโครงสร้างบ้านหลังเล็กได้แบบพอเพียงปลูกประมาณ10ปีก็เริ่มได้ต้นใหญ่มีแก่นสวยทำโครงสร้างบ้านทำฝาบ้านทำไม้พื้นทำเฟอร์นิเจอร์ไม้สักสวยๆเพิ่มมูลค่าในตัวมันเอง และที่สำคัญครับเป็นไม้เศรษฐกิจที่ตายยาก หลังจากที่เราตัดต้นใหญ่ไปใช้งานแล้วเนี่ยก็จะมีต้นใหม่เกิดขึ้นจากต้นเดิม และมีการเจริญเติบโตที่ไวกว่าการปลูกจากเมล็ดอีก เหมือนต้นนี้นะครับที่ผมเพิ่งตัดไปทำโครงสร้างบ้าน เมื่อ3เดือนก่อนนี่แหละ ก็ได้ต้นใหม่ขึ้นมาตั้งตรงโตไวด้วยครับได้มาต้นหนึ่งเพราะว่าผมเอาเฉพาะกิ่งที่มันตรง เดี๋ยวก็โผล่มาอีกครับ ส่วนต้นนี้เหมือนกันครับเพิ่งตัดไปใช้งานเมื่อ 3-4 เดือนเหมือนกัน ก็ได้ต้นใหม่ขึ้นมาจากตาข้างประมาณ 3-4 ต้นอันนี้ผมคัดสรรไว้เอาไว้ใช้ต่ออีกสักปีหนึ่งก็ใช้ประโยชน์ได้ก็คือปลูกเพียงครั้งเดียวเนี่ยหากเราตัดไปใช้งานตัดไปใช้ประโยชน์ก็จะแตกขึ้นมาใหม่แบบนี้เลยไม่มีสิ้นสุดครับ ไม่ว่าจะอายุเยอะอายุมากแค่ไหน ก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมาแบบนี้ไม่ตายครับไม้สัก อันนี้ผมปลูกหลายร้อยต้นนะครับที่สวนเนี่ย ก็ใช้ไม้สักเป็นไม้โครงสร้างบ้านนะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์ทางด้านของการทำแคร่ไม้ไผ่นะครับคือรัศมีสักประมาณท่อ PVC 4 นิ้ว 5 นิ้วเนี่ยผมก็จะตัดมาทำเป็นแคร่ทำเป็นโครงแคร่ไม้ไผ่ทำเป็นไม้เครื่องบนที่พักหลังเล็กๆในสวนควบคู่กับไม้ไผ่แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันก็คือต้นสักเนี่ยมันเป็นไม้เนื้อปานกลางนะครับค่อนข้างแข็งนะไม่ใช่ไม้เนื้ออ่อนแบบต้นกระถินนะหากมีลมพัดเนี่ยจะเอ็นตามลมอันนี้เราควรปลูกห่างที่พักอาศัยหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะหักโค่นได้หากมีพายุที่รุนแรงมากนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลานานเหมือนการปลูกไม้พยุงหรือไม้ยางนาอะไรอย่างอื่น มีลวดลายที่สวยงาม เหมาะสำหรับงานเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องการรายละเอียดสูงนะครับ และที่สำคัญมีมูลค่าสูงด้วย ลองหามาติดสวนไว้ดูนะครับ อาจจะปลูกไว้สัก 5 ต้น 10 ต้น ผ่านไปไม่นานครับ ก็ได้ไม้มาใช้ ตัดออกแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่อีก ไม่มีสิ้นสุด อันนี้เล่าให้ฟังจากประสบการณ์ตรงที่ปลูกจริงและใช้งานจริง สวัสดีครับ